เอาล่ะเด็กๆ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งในหัวข้อเรื่อง การเขียนโครงสร้าง resonance เนาะ นี่นะ หัวข้อนี้เราจะมาเรียน เราจะมาลงมือเขียนโครงสร้าง resonance จริงๆละ ที่เขาบอกว่า โอ้ย เขียน resonance ยาก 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 เขียนผิดเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูทีละขั้นตอนกัน โอเคนะ เด็กๆ ทีนี้ก่อนที่เราจะลงมือเขียนเนี่ย เดี๋ยว เรามาดูกฎก่อนนะ กฎ3ข้อแรกก่อนนะ กฎ3ข้อแรกก่อน เด็กๆ เรามาดูกฎ3ข้อแรกนะ ข้อแรกบอกว่า two resonance structure differ in the positions of the multiple bond and non-bonding electron ก็คือหมายความว่า โครงสร้าง resonance 2โครงสร้างเนี่ย สิ่งที่แตกต่างกันก็คืออิเล็กตรอน ถูกไหม ตำแหน่งของอะตอมคงที่เหมือนเดิม ถูกไหม แต่สิ่งที่ต่างกันเนี่ย ก็คือ พันธะ เขาเรียกว่าพันธะพายกับ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ประโยคด้านหลังเนี่ยบอกว่า ตำแหน่งของอะตอมและ single bond เหมือนเดิม เด็กๆ พิจารณาโครงสร้าง resonance A และโครงสร้าง resonance B เด็กๆดูนี่นะ <coughs> โครงสร้าง resonance A เนี่ย นักศึกษาจะเห็นว่าทั้งสองโครงสร้างเนี่ย พันธะเดี่ยวจะอยู่กับที่ ถูกไหมเอ่ย พันธะเดี่ยวจะอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลย ถูกไหม พันธะเดี่ยวอยู่กับที่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว เดิมมันอยู่ที่ N ถูกไหม ถูกไหม แล้วสักพักก็เคลื่อนไปอยู่ที่ O โอเคนะ เดิมมันอยู่ที่ N นะ แล้วมันก็เคลื่อนไปอยู่ที่ O เห็นไหม เด็กๆ เด็กๆ หนูจะเห็นว่า พันธะพายเท่านั้นที่เปลี่ยนตำแหน่ง กฎข้อแรกตรงนี้โอเคนะ พันธะพายเท่านั้นที่เปลี่ยนตำแหน่ง อะตอมกับพันธะเดี่ยวเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน โอเคนะ อยู่เหมือนเดิมนะ แค่นี้ก่อนนะ ข้อ2บอกว่า โครงสร้าง resonance จะต้องมี the same numbers of unpaired electron หมายความว่ายังไง ก็คือหมายความว่า ถ้าสมมุติ ดูย้อนกลับไปดูโครงสร้าง A นะ โครงสร้าง A และโครงสร้าง B เด็กๆดูนี้นะ ถ้าโครงสร้าง A มีคู่โดดเดี่ยว 2 4 6 8 เราเขียนโครงสร้าง resonance มาแล้วก็ต้องมี 2 เห็นไหมตรงนี้ 2 4 6 8 ถ้าโครงสร้าง A มี 8 อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว โครงสร้าง B ก็ต้องมี 8 อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วย ถูกไหม ทีนี้บางคนบอกว่าอาจารย์โครงสร้าง C เนี่ยใช่โครงสร้าง resonance ของ A และ B ไหม ไม่น่าใช่ ถูกไหม ไม่น่าใช่ เพราะว่า เวลาเราเขียนอิเล็กตรอนเคลื่อนไปเนี่ย ต้องเคลื่อนไปทั้ง2อิเล็กตรอน ถูกไหม ต้องเคลื่อนไปทั้งคู่ ถูกไหม จะมาเคลื่อนแบบว่า อ๋อ จุดนี้อยู่ตรงนี้ จุดนี้อยู่ตรงนี้ ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ ถูกไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เวลาเขียนเนี่ยก็ต้องไปเป็นคู่ ถูกไหม อิเล็กตรอนก็ต้องไปเป็นคู่ โอเคนะ ทีนี้ข้อที่3บอกว่า เวลาเขียนโครงสร้าง resonance ใดๆเนี่ย จะต้อง มันโครงสร้างมันจะต้อง valid ก็คือจะต้องไม่ทำลาย octet rule เช่น octet rule เช่น ไฮโดรเจนต้องครบ2อย่างเงี้ย คาร์บอนครบ8 ไนโตรเจนต้องครบ8อย่างเงี้ย ธาตุในคาบที่2จะต้องครบ8 เกิน8ไม่ได้ เช่นบางคนบอกว่าอาจารย์เนี่ยหนูเขียน resonance ปุ๊บ คาร์บอนตรงนี้มีอิเล็กตรอนล้อมรอบกี่อิเล็กตรอนเอ่ย 2 4 6 8 10 10 อิเล็กตรอน เกิน8ไหม เกิน แสดงว่าโครงสร้าง resonance นี้ถูกไหมเอ่ย ไม่ถูก ถูกไหม ไม่ถูก เป็นไปไม่ได้ ถูกไหม เพราะผิดต่อหลักการ เขียนแล้วเกิน8 เขียนแล้วเกิน8 ถูกไหมเอ่ย ถูกไหม ทีนี้นะ เด็กๆ เวลาเราเขียนโครงสร้าง resonance เนี่ย เราจะใช้ลูกศรนะ ลูกศรแบบนี้เลยเนี่ย ลูกศรแบบนี้ในการแสดงการเคลื่อนไปของอิเล็กตรอน ลูกศรเนี่ยมันเป็นแค่สัญลักษณ์นะ เห็นไหม curve arrow notation เนี่ย สัญลักษณ์ลูกศรเนี่ยแสดงการเคลื่อนของคู่อิเล็กตรอน เด็กๆดูดีนะ ถ้าเกิดเราเขียนลูกศรอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่ามีอิเล็กตรอน2ตัวเคลื่อนไปยังตำแหน่งที่เราต้องการให้มันเคลื่อนไป โอเคนะ ในคลิปที่แล้วเนี่ย นักศึกษาจะได้เห็น ถึงการใช้ ลูกศรในการเขียนโครงสร้าง resonance เดี๋ยวเด็กๆดูตรงนี้นะ ย้อนไปไกลนิดนึง เนี่ย เด็กๆจะได้เห็นว่า เราจะใช้ลูกศรเนี่ยในการแสดงการเคลื่อนของอิเล็กตรอนแบบนี้ ถูกไหมเอ่ย ในคลิปที่แล้ว ถูกไหม เนี่ย เราใช้ลูกศรแสดงการเคลื่อนของอิเล็กตรอนไป โอเคนะ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มลองแสดงตัวอย่างการ เขียนโครงสร้าง resonance นะ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์นี้นะ เด็กๆ เดี๋ยวเปิดไปที่สไลด์หน้านี้นะ แต่อย่าเพิ่งแอบดูนะ อย่าเพิ่งแอบดู อย่าเพิ่งแอบดูนะ เปิดไปหน้านี้ไว้ก่อนนะ สไลด์หน้านี้นะ เด็กๆ เดี๋ยวอย่าแอบดูนะ อาจารย์จะค่อยๆเขียนให้ดูนะ เขียน resonance มันยากนิดนึงนะ เด็กๆ ตรง example แรกเนี่ย example แรกเนี่ย เด็กๆจะเห็นว่า เขาจะเขียนไว้แบบนี้ อย่าก้มมองนะ ให้มองที่หน้าจอนะ จะเริ่มเขียน resonance แล้วนะ เด็กๆ หนูจะเห็นว่าจะมีประจุบวกอยู่ตรงนี้ ถูกไหมเอ่ย เด็กๆ อาจารย์เคยบอกไปแล้วว่าโมเลกุลที่ติดประจุบวกเนี่ยจะไม่เสถียร ถูกไหม เด็กๆ ถ้ามีบวกอยู่อย่างเงี้ย อาจารย์บอกไปแล้วว่าสิ่งที่เคลื่อนได้คืออิเล็กตรอน ถูกไหม ตัว สิ่งที่จะเป็นอิเล็กตรอนที่จะเคลื่อนได้ก็คือพันธะพาย ถูกไหมในพันธะพายมีอิเล็กตรอน ถูกไหมเด็กๆ เวลาเขียนให้มันเคลื่อน ถูกไหมเคลื่อนแบบนี้ ตึ๊ก ถูกไหม ลูกศรสองหัว ลูกศร full head แบบเนี้ย นั่นหมายความว่ามาทั้ง2อิเล็กตรอนเลย ถูกไหมมาทั้ง2อิเล็กตรอนเลย พอเขียนลูกศรมาปุ๊บ อย่าลืม ถ้ามันเป็นโครงสร้างเรโซแนนซ์ต้องกั้นด้วย double head arrow แบบนี้ ถูกไหมเอ่ย เด็กๆ ทีนี้บางคนบอกว่า อาจารย์ เดี๋ยวนะ อันนี้อาจารย์เขียนให้เต็มๆนะ เหมือนเดิมนะ อาจารย์เขียนเหมือนเดิมนะ พันธะเดี่ยวเหมือนเดิม ถูกไหม ถูกไหมทุกคนเขียนพันธะเดี่ยวเหมือนเดิมก่อนนะ เขียนพันธะเดี่ยวเหมือนเดิมก่อนเด็กๆจากตรงนี้ติดบวก อิเล็กตรอนวิ่งมาตรงนี้ ถูกไหมอาจารย์เคยบอกไปแล้วว่า 1 ขีดแบบนี้เท่ากับกี่อิเล็กตรอนนะ2อิเล็กตรอน ถูกไหมถูกไหมการที่ขีดตรงนี้อิเล็กตรอนมันเคลื่อนมาตรงนี้ก็แสดงว่า bond ตรงนี้ ถูกไหมอุ๊ยอุ๊ย ขอโทษขอโทษ อ่ะก็แสดงว่า bond ตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็น double bond ถูกไหมเอ่ยเป็น double bond ทีนี้บางคนบอกว่าแล้วไงต่อ อาจารย์แล้วไงต่อ เด็กๆ ถ้าหนูดูสลับสไลด์นะ เด็กๆ move one electron pair to here, right, and then assign the formal charge. เด็กๆ นับ formal charge นับ formal charge ดูนะ อันนี้เดิมคาร์บอนตัวนี้ดูนะหนึ่งสองสามคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งสองสามเด็กๆคาร์บอนตำแหน่งที่ 3 เดิมติดบวก คาร์บอนอยู่หมู่ 4 นับ surrounding electron 1 2 3 4 4ลบ4ได้ 0 ถูกไหม formal charge ตัวนี้เป็น 0 ก็คือไม่มี formal charge ไม่ติดประจุ แต่สิ่งที่แปลกก็คือคาร์บอนตัวนี้ เด็กๆดูนะ คิด formal charge คาร์บอนอยู่หมู่ 4 surrounding electron มี 1 2 3 ถูกไหม4ลบ3ได้บวก 1 จึงติดประจุบวกตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์เขียนสวยๆ ดีๆ นะ อาจารย์เขียนใหม่นะ สวยๆ เขียนสวยๆ เดี๋ยวบางคนบอกว่าอาจารย์เขียนอะไรอ่ะ ดูไม่รู้เรื่องเลย เด็กๆดูดีๆนะ เวลาอาจารย์เขียนอาจารย์ก็จะเขียนทุกอย่างเหมือนเดิม ถูกไหมทุกอย่างเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือนี่ ตึ๊ก ถูกไหมบอลนี้เคลื่อนมาถูกไหมอิเล็กตรอนเคลื่อนมาถูกไหม ตึ๊ก ตรงนี้ติดบวกแทน โอเคนะ example แรกนะ ดู example ที่ 2 เด็กๆ ลองดู example ที่ 2 ลองดูนะอาจารย์เคลื่อนขึ้นนะ ดูนี่เด็กๆทำเหมือนเดิม สาเหตุที่เวลาเขียนโครงสร้างเรโซแนนซ์เนี่ย ตัวอาจารย์เองไม่ใช้สไลด์สอน เพราะว่าเด็กๆจะไม่เห็นเนี่ย ไม่เห็นอย่างเงี้ย โมเลกุลค่อยๆค่อยๆเปิดออกมาอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆจะไม่เห็นตรงนั้น เด็กๆดูดีๆนะ ทีนี้ ดูนะ ประจุลบอยู่ตรงนี้ ถูกไหมอ๋อ เมื่อกี้เดี๋ยวกลับไปข้อแรกก่อน บางคนถามว่า อาจารย์คะ แล้วอันเนี้ย เวลาเขียนอิเล็กตรอน move มาแล้วเนี่ย อันเนี้ยแต่ละตัวเกิน octet หรือเปล่า เด็กๆคาร์บอนนับครบ octet นับให้ครบ octet 2 4 6 8 คาร์บอนนี้ครบ octet ไม่เกิน 2 4 6 8 ครบใช่ไหม2 4 6 อันนี้ไม่ครบ 8 ก็มันก็เลยติดบวก ตัวนี้โอเคนะ ใช้ formal charge มาจับนะ อ่ะ ทีนี้ต่อ ตรงนี้ example ที่ 2 แต่เด็กๆอย่าแอบดูสไลด์นะ ถ้าแอบดูมันจะไม่ได้คิดเลย เด็กๆดูนี่ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ทีนี้บางคนบอกว่าอาจารย์คะ อันนี้มันเป็นประจุลบต้องเขียนยังไง เด็กๆประจุลบนะวิ่งลงมาที่บอนวิ่งลงมาที่บอนทีนี้บางคนบอกว่าอาจารย์ถ้ามันวิ่งลงมาที่บอนเนี่ย ก็ต้องเป็นแบบนี้สิ เด็กๆอาจารย์ถามหน่อย เขียนแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมทำไมไม่ได้เพราะอะไรเอ่ย เขียนแบบนี้ผิดเพราะคาร์บอนตรงนี้เป็นยังไงเอ่ย มี 10 อิเล็กตรอนเกิน octet ถูกไหม ถูกไหม เขียนไม่ได้ ทีนี้ อ้าว อาจารย์แล้วอย่างนั้นจะเขียนยังไงล่ะ เด็กๆคู่โดดเดี่ยววิ่งลงมาตรงนี้ เด็กๆเพื่อไม่ให้คาร์บอนแขนเกิน คาร์บอน 4 แขนนะ 1 2 3 4 เพื่อไม่ให้คาร์บอนแขนเกินเด็กๆ C double bond O ตรงนี้จะต้องเด้งอิเล็กตรอน lone pair ขอโทษที เด้งพายอิเล็กตรอนตรงนี้ในพันธะพาย double bond ตรงนี้เด้งขึ้นไปตรงนี้ ตึง ถูกไหมเด้งขึ้นไปตรงนี้ ตึง เด็กๆดูดีๆนะ พอเด้งขึ้นไปปุ๊บ ดูนะ อาจารย์เขียนทุกอย่างเหมือนเดิม ดูนะ อาจารย์เขียนบรรทัดเดี่ยวทุกอย่างเหมือนเดิมก่อน ถูกไหมเขียนบรรทัดเดี่ยวทุกอย่างให้เหมือนเดิม ใครตามไม่ทันกอเทปกับช่วงนี้ดูนะอาจารย์เขียนบรรทัดเดี่ยวเหมือนเดิมเลยนะเด็กๆอิเล็กตรอนตัวนี้เคลื่อนลงมาเด็กๆ1 2อิเล็กตรอนเท่ากับ1ขีดถูกไหมนี่ไง2อิเล็กตรอนเท่ากับ1ขีดเด็กๆอิเล็กตรอนเคลื่อนลงมาตรงนี้ form double bond ถูกไหม form double bond เด็กๆอิเล็กตรอนที่อยู่ในพันธะพายตรงนี้ move up ขึ้นไปที่อะตอมเด็กๆอันนี้อาจารย์เขียนของเดิมก่อนนะนี่ไง1 2 3 4เขียนของเดิมก่อนนะเด็กๆพออิเล็กตรอนในพายอิเล็กตรอนเคลื่อนขึ้นไปที่อะตอม ที่อะตอมเป็นแบบนี้ ถูกไหม ถูกไหมเด็กๆถ้าใครจำจากเรื่อง formal charge ได้เด็กๆปกติออกซิเจนอยู่หมู่ 6 ต้องมีกี่แขน 2 แขนถูกไหมแต่นี้มีกี่แขนแขนเดียว แสดงว่าจะต้องเอา formal charge มาคิดออกซิเจนอยู่หมู่ 6 ลบ surrounding 1 2 3 4 5 6 7 6ลบ7ได้ลบ1ออกซิเจนเลยติดลบ เสร็จแล้วถูกไหมเด็กๆบางคนบอกว่าอาจารย์ทำไมเขียนอย่างนี้ได้เด็กๆดูนี่นะ คาร์บอนตรงนี้ติดลบโมเลกุลนี้มี1 negative charge โมเลกุลนี้ก็ต้องมีอีก1 negative charge โอเคไหมเอ่ย โอเคไหมเด็กๆเด็กๆอาจารย์ให้อีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งตัวอย่างเนี้ยไม่มีในแบบฝึกหัดนะลองดูนะ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะเด็กๆอาจารย์เขียนเหมือนข้อข้างบน ให้เป็นตัวอย่างที่3ลองจดเพิ่มไปนะ ให้เป็นตัวอย่างที่3ให้เขียนเหมือนข้อข้างบนเลยนะดูนะ C double bond O CH3 อาจารย์เขียนเหมือนข้อข้างบนเลยนะ แต่ตรง C ติดลบเนี่ย อาจารย์เป็น OH แบบนี้แทน โอเคนะเห็นไหมเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลย เคลื่อนนะ เขียน resonance ได้ไหมเอ่ยแบบนี้ เขียนได้เขียนได้ถูกไหมเขียนได้เขียนยังไงเด็กๆอาจารย์บอกไปแล้วว่ามี lone pair กับพายอิเล็กตรอนถูกไหมที่สามารถเคลื่อนได้เด็กๆดูนะ เราจะเขียนจาก lone pair เด็กๆเด็กๆเวลาใช้ลูกศรแบบนี้นั่นหมายความว่าเราจะต้องเขียนหางลูกศรเนี่ยเริ่มจากอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวหรือ double bond หรือ triple bond ยังไงก็ได้นะขอให้มันเริ่มจากคู่เดียว double bond triple bond โอเคละ นี่เลย อ่ะเริ่มจาก double ขอโทษทีเริ่มจาก lone pair ตรงนี้ ดูนะ move ลงมาตึง ถูกไหม move ลงมาตึง เด็กๆอาจารย์บอกไปแล้วว่าถ้าเขียนเลยเนี่ย ถ้าเขียนทุกอย่างเลยเนี่ย เขียนบรรทัดเดี่ยวให้หมดนะ ถ้าเขียน C double bond O ตรงเนี้ย ทุกคนจะเห็นว่าเดี๋ยวคาร์บอนจะแขนเกินเหมือนตัวข้างบน ถูกไหม ถูกไหม เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ลองทายซิจะเกิดอะไรขึ้น อิเล็กตรอนใน double bond O ตรงเนี้ย C double bond O เนี้ยจึงเด้งขึ้นไปที่อะตอม เด้งขึ้นไปที่อะตอม เด็กๆบางคนเริ่มละอะไร เด้งขึ้นไป เดี๋ยวดูไปก่อนนะ อย่าเพิ่งเครียดนะ อย่าเพิ่งเครียด พออิเล็กตรอนเด้งขึ้นมาปุ๊บถูกไหมตอนแรกมีแค่ 2 คู่ถูกไหมแต่พอเด้งขึ้นมาปุ๊บอิเล็กตรอนในพายเนี่ยเด้งขึ้นมาปุ๊บอ๋อเป็น 3 คู่เลยถูกไหม ถูกไหมเอ่ย ทีนี้เด็กๆคาร์บอน 4 แขนครบไม่เกิน 2 4 6 8 ไม่เกินไฮโดรเจนครบ 2 ไม่เกิน อันนี้ครบ 8 ทุกตัวครบ 8 หมดไม่เกินถูกไหมไม่มีตัวไหนเกิน 2 4 6 8 2 4 6 8 แต่เด็กๆแต่ ออกซิเจนปกติมี 2 แขนถูกไหมแน่นอนอันนี้ติดประจุลบอธิบายไปแล้วนะเหมือนข้อข้างบนนี้นะอธิบายไปแล้ว อ่ะติดประจุลบถูกไหมแต่ออกซิเจนตัวนี้มี 3 แขนเด็กๆถ้าไม่ชัวร์คิด formal charge ออกซิเจนอยู่หมู่6ลบ1 2 3 4 5 6ลบ5ได้ บวก 1 เพราะฉะนั้นออกซิเจนตัวนี้ติด formal charge บวก ถูกไหมบางคนบอกว่าอาจารย์คะโมเลกุลทางซ้ายมือของอาจารย์เนี่ยเป็น neutral molecule เป็นกลาง แต่ตรงโมเลกุลฝั่งนี้ทำไมของอาจารย์เนี่ยมีประจุด้วยเด็กๆอันนี้บวก1ลบ1หมดกันไหมเจ้ากันหมดไปไหมเอ่ยคือtotal เนี่ยมันได้เป็น0ถูกไหมผลรวมทั้งหมดเนี่ยได้เป็น0ถูกไหมเอ่ยถูกไหม อาจารย์ให้อีกตัวอย่างเดียวนะอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะต้องลองทำแบบฝึกหัดแล้วนะ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ลองดูนะใครไม่จดลองดูก็ได้ เด็กๆถ้าเป็นแบบนี้ หุย เด็กๆข้อนี้เหมือน example 1 เลยถูกไหมอันนี้ติดประจุบวกแต่นี้เคลื่อนมาจาก double bond ถูกไหมแต่อันนี้นักศึกษาคิดว่าจะเคลื่อนมาจากไหนเอ่ย lone pair ถูกไหมน่าจะเคลื่อนมาจาก lone pair เพราะนี่ไงอาจารย์เขียน lone pair ให้ดูสวยงามเลยถูกไหม เลื่อนลงมาตึงนี่เด็ก2อิเล็กตรอนเคลื่อนลงมาเพื่อสร้างพันธะพาย ถูกไหม อ๋อขอโทษทีเด็กๆเวลาเขียน resonance นะ เขียนพันธะเดี่ยวก่อนแบบนี้ พออิเล็กตรอนตัวนี้เคลื่อนลงมาปุ๊บ อาจารย์เขียน double bond ตรงนี้ก็ได้ให้ดูก็ได้อ่ะ เคลื่อนลงมาปุ๊บ เด็กๆคาร์บอนครบ octet คิด formal charge อ๋อได้0แต่ไนโตรเจนอยู่หมู่อะไรนะอยู่หมู่5อีกเท่าไหร่ครบ8นะ อีก 3 ครบ 8 ปกติไนโตรเจนจะมี 5 แขนถูกไหมแต่ในกรณีนี้ไนโตรเจนมีกี่แขนเอ่ย 4 แขน ถ้ามี 4 แขนเนี่ย แสดงว่าบอนด์มันเริ่มผิดปกติแล้วต้องคิดอะไร formal charge ไนโตรเจนอยู่หมู่ 5 ลบ 1 2 3 4 ลบ surrounding electron 5 ลบ 4 ได้บวก 1 ถูกไหมแสดงว่าไนโตรเจนนี้ติด 1 บวกเด็กๆโมเลกุลนี้ overall โมเลกุลนี้ติด one positive charge โมเลกุลนี้ก็ติด positive charge เด็กๆจะเห็นว่าเห็นไหมอิเล็กตรอนเคลื่อนลง แล้วสักพักกลับถ้ามันกลับไปทางนี้เด็กนะ ถ้ามันจะกลับไปทางนี้ก็คืออิเล็กตรอนเคลื่อนขึ้นมาบน N เท่านั้นเอง ถ้ามันจะกลับไปฝั่งเนี้ย โอเคไหมโอเคนะ ไหนเด็กๆ เดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดก่อน เอาล่ะ เด็กๆ เห็นตัวอย่างไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูแบบฝึกหัดนี้นิดนึงนะ เด็กๆ จะเห็นว่าแบบฝึกหัดนี้เนี่ยเราจะมีโครงสร้างแรกมาให้แล้ว และมีลูกศรให้แล้ว ลองเขียนอีกโครงสร้างหนึ่งตรงนี้สิ เห็นไหม มี A B C D ถูกไหม ไหนลองเขียนตรงนี้สิ เร็ว จะให้เวลาทั้ง 4 ข้อนี้นะ ให้เวลาแค่ 2 นาทีนะ ให้เวลา 2 นาทีนะ ไหนลองดูซิ อ้าว ทีนี้มาดูเฉลยบ้างเนาะ นี่เด็กในข้อ A เนี่ย ลูกศร อ๋อ ข้อนี้เป็นตัวอย่างเลยถูกไหม ข้อ A และข้อ B มันเป็นตัวอย่างไปแล้วเนาะ อ๋อ ขอโทษที นี่เด็ก งั้นมาดูข้อเฉลยข้อ C กันดีกว่า ข้อ C เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะ ข้อ A และ B เป็นข้อตัวอย่างไปแล้วนะ อาจารย์อธิบายตัวอย่างไปแล้ว ขอโทษที ดูข้อ C ดีกว่า นี่เด็ก ข้อ C ลูกศรวิ่งแบบนี้ ตึง ตึง ถูกไหม เด็กๆ ลองดูก่อนนะ เขียนแบบเดิมก่อน อันดับแรกเขียนทุกอย่างเหมือนเดิม เป็นพันธะเดี่ยวเหมือนเดิม ถูกไหม อะตอมกับพันธะเดี่ยวเหมือนเดิม สิ่งที่ต่างกันก็คือ เด็กๆดูนะ อิเล็กตรอน อ๋อ เดี๋ยวบางคนงง นี่ 1 2 3 4 ถูกไหม เหมือนเดิมนะ 1 2 3 4 โอเคนะ เด็กๆ อิเล็กตรอนบนคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 move ลงมาตำแหน่งที่ 3 1 2 3 4 move ลงมาตำแหน่งที่เนี่ยระหว่าง 2 กับ 3 เพื่อสร้าง double bond ถูกไหม เพื่อสร้าง double bond ถูกไหมนี่เด็ก lone pair อิเล็กตรอนที่อยู่ในพันธะระหว่างพันธะที่ 3 4 ตรงเนี้ยเด้งขึ้นมาที่คาร์บอนอะตอมถูกไหมเด้งขึ้นมาไหมขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นจุด 2 จุดถูกไหมนี่เด็ก แล้วก็ ติด negative charge ติดประจุลบ 1 ประจุลบนี่ถ้าใครไม่แม่นลองคิด formal charge นะ ทีนี้บางคนถามว่า อาจารย์คะ ทุกข้อเนี่ย หนูจะต้องมานั่งคิด formal charge ใช่ไหม เด็กๆ อาจารย์มี trick ให้ อันนี้เป็น trick ที่ ลองดูข้อนี้เป็น trick สมัยอาจารย์เรียนนะ เป็น trick นะเด็กๆถ้าเกิดอิเล็กตรอนเนี่ยมันออกมาจากตรงไหน ดูดีๆนะ ถ้าเดิมที คาร์บอนตรงนี้เป็นกลางดูนะ ถ้าเดิมทีอันนี้เป็น trick สมัยอาจารย์เรียนนะ เดิมทีคาร์บอนตัวนี้เป็นกลาง ถ้าเราเอา เนี่ยพายอิเล็กตรอนมัน move มาตรงเนี้ยเนี่ยพายอิเล็กตรอนมัน move มาตรงเนี้ยปึ้งตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราเอาอิเล็กตรอนออกมาจากคาร์บอนถูกไหมเหมือนเปิด bond ขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนเปิด bond อย่างเงี้ยฟึบเนี่ยเปิด bond อย่างเงี้ยฟึบ ถูกไหม พอเปิดมาปุ๊บเงี้ยเหมือนคาร์บอนเนี่ยถูกเอาอิเล็กตรอนออกไปอ๋อติดบวก โอเคไหม นี่เป็น trick สมัยอาจารย์เรียนนะ ส่วนตัวนี้ มาดูประจุลบบ้าง trick นะ อันนี้เป็น trick นะ อันนี้เคลื่อนลงมา ตึงๆเด็กๆถ้าสมมุติว่า พายอิเล็กตรอนตรงนี้เด้งขึ้นไปที่อะตอมไหนจากถ้าอะตอมมันเป็นกลางเด็กๆตรงนี้ ถ้าอะตอมมันเป็นกลาง แล้วตัวเนี้ยพายอิเล็กตรอนเด้งขึ้นไปหามันเนี่ย มันก็จะติดลบ ถูกไหมเพราะอิเล็กตรอนเข้าไปเกินถูกไหมเข้าไปปุ๊บจากเป็นกลางปุ๊บอิเล็กตรอนเพิ่มเข้าไปเหมือนเพิ่มประจุลบเข้าไปอ๋อติดลบเลย ถูกไหม สมัยเป็นเด็กอาจารย์มองแบบเนี้ยมันก็เลยง่ายนิดนึงนะอ่ะเด็กๆดูต่อดูต่อดูข้อนี้ข้อ D dog ถ้าเขียนลงมาแบบนี้ปุ๊บได้ แต่ถ้าใครไม่แม่นแบบ trick แบบเมื่อกี้ก็ให้คิด formal charge นะ นี่อิเล็กตรอนวิ่งขึ้นมาอ๋อเขียนเหมือนเดิมก่อนนะอิเล็กตรอนจากพันธะพายเนี่ยวิ่งขึ้นมาที่ออกซิเจนอะตอม ตึงวิ่งขึ้นมาปุ๊บอ๋อติดลบถูกไหมจากเป็นกลางวิ่งขึ้นมาติดลบทีนี้คาร์บอนเด็กๆเหมือนถูกดึงอิเล็กตรอนไปเด็กๆจินตนาการมันเหมือนเปิด bond อย่างเงี้ยเนี่ยมันสร้าง bond กันอยู่ C C อยู่เนี้ยแล้วมันเปิด bond แบบเนี้ยปุ๊บเนี่ยเปิดอย่างเงี้ยมันเหมือนเอาอิเล็กตรอนออกไปจากอะตอมตัวเนี้ยฟุบเงี้ย ถูกไหมเพราะฉะนั้นคาร์บอนตัวนี้เลยติด บวก ถูกไหมถ้าใครไม่แม่นลองคิด formal charge ดูนะ โอเคนะ